ช้างนะครับ บางเชือกก็ใจดีให้ควานเข้าได้นะครับ บางเชือกก็เข้าไม่ได้ครับ นั่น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  อันแน่ เอาเข้าไปเลยลูกอ่ะ หมุนหลอดเข้าไป <laughs> เดี๋ยวเรามาดูพลายมงคลกันครับ จ๊ะเอ๋ แน่ ยกใหญ่เลย อยากกินต้องทำไงลูก เออ อยากกินต้องทำไง ฮะ อยากกินต้องทำไงลูก ไหน โอ้โห แบบนี้ก็ต้องให้แล้วครับ เออ ดังๆ เสียงดังๆก่อน โอ้โห เสียงเพราะมากๆเลยนะครับอ่ะ ครับเลยลูก อึ๊บ เมื่อกี้น้องก็เพิ่งไปวาดรูปมานะครับ รูปสวยมากๆเลยนะครับ โอ้โห ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ ลายเส้นสวยมากๆเลยนะครับ แถวนี้ก็มีช้างหลายเชือกนะฮะ ไม่ต่ำก็30เชือกนะครับ ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ นู่น เห็นไหมครับ นี่ก็ช้างนะครับ แล้วก็ในโรงด้วยนะครับ น้องภูพิงจะอยู่ข้างในนู้นนะครับ ผูกอยู่ในโรงนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นเขตช้างตกมันนะครับ นะฮะ อาจจะผูก ไกลหน่อยนะครับ เพราะว่า จะได้ห่าง จากผู้คนนะครับ น้องธันวานะครับ น้องธันวาอยู่ด้านในนะฮะ นู่น <laughs> นั่นนะ น้องธันวานะครับ เชือกนี้จำชื่อไม่ได้นะครับ โอ้ อากาศเย็นนะฮะ อากาศเย็นมาก ดูแต่ละคน อากาศหนาวนะครับ หนาวมากๆเลยนะครับ ช่วงเย็นก็จะมีรถ เอาหญ้ามาส่งนะครับนี่นะครับ แต่ละเชือกก็จะมีหญ้าของตนเองนะครับเห็นไหมฮะ ควานก็จะมาใส่ ตอนเย็นตอนกลางคืนนะครับ พลายภูชนะนะครับ อยู่ข้างในเนี่ยฮะ อันนี้ปูแม่นะครับ ปูแม่เนี่ยเป็นช้างที่ตกมันนะครับ ตกมันหนักมากแล้วครับตอนนี้ ไม่สามารถเข้าหาได้นะครับ เราต้องอยู่ห่างๆนะครับ เดี๋ยว หูกลางเลยฮะ พร้อมบวกนะครับ <laughs> น้ำมันไหลเต็มเลยฮะ เห็นไหม สังเกตเห็นตรงนู้นไหมครับ ตรงจิ๋วนะฮะ นั้นเขาเรียกว่าลงบ้องแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นน้องน้ำแตงนะครับ น้องน้ำแตงก็ตกมันเหมือนกันนะครับ อยู่ข้างหลังนะฮะ ไปกันเลย แย่ จ๊ะเอ๋ <laughs> ปูชนะนะครับ อันนี้คือน้องปูชนะนะฮะ อายุ 20 ปีนะครับ เล่นอย่างเดียว นู่นน้องน้ำแตงนะครับ น้องน้ำแตงอยู่ข้างหลัง เล่นอย่างเดียว คุณยาย คุณยายเชือกนี้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับ นี่จะเป็นน้องน้ำแตงนะครับ น้องน้ำแตงนะครับ อันนี้ก็ตกมันอยู่นะครับ ดู เห็นไหมครับ ตรงข้างหู ตรงข้างตานะครับ เห็นไหมครับ นั่นจะเป็นรูน้ำมันนะครับ มีแต่ควานคนเดียวที่เข้าได้ครับ บางเชือกควานเข้าหาไม่ได้ครับ แล้วแต่นิสัยช้างอีกเชือกอีกทีนะครับ ที่จะเข้าหาได้นะครับ แล้วแต่นิสัยช้างนะครับ บางเชือกก็ใจดีให้ควานเข้าได้นะครับ บางเชือกก็เข้าไม่ได้ครับ นั่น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  อันแน่ อ้อ อ้อ ยืนคุยบ่ได้นะครับ เอาอันนี้เขวี้ยงเลยฮะ เฮ้ย ใจเย็นลูก เอาเข้าไปเลยลูก อ่ะ หมุนหลอดเข้าไป <laughs> ไปเลย โอ้โห <coughs> แตงทำไมทำน้องอ่ะลูก ฮะ เพี้ยงใส่เลยนะฮะ เดี๋ยว โอ้ ใจเย็นใจเย็นครับลูกพี่ เอาอีกเอาอีก เอา ขว้างมาเลย ดู เฮ้ย ร้ายร้ายร้ายใจเย็นครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ คือเราไม่ใช่ควานก็จะประมาณนี้นะครับ เขาก็จะไม่ให้เขาใกล้นะครับ ขนาดหมายังโดนครับเมื่อกี้นี่ แม่นไม่แม่นนี่โอ้โห